จีนอต ulti ไปครับ ระเบิดปืนจักรกล ตูม เฮ้ย โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส วี สามร้อยยี่สิบสาม นะครับ เลเวล เจ็ด เอ้ย แปดสิบเจ็ด อันดับรันประลองที่ เจ็ด นะครับ เป็น top สิบ พลัง สี่ล้านสองแสน เป็น ไอ ดี ที่สุดมากๆครับผม เป็น top สิบ ของเซิร์ฟด้วยก็ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ อันดับพลังที่ สิบห้า ครับ ผ่านด่านที่ สามสิบสี่ ตัวละครสุดแกร่งที่ สิบ ครับ กิวอันดับหนึ่งครับผม ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ โซนิก ราชาทะเลลึก ทัตสึมากิ พุริพุริซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก วัคซีนแมน อะตอมิก เกโลเกโล เป็นตัวละครคอ beta นะครับ เป็นตัว beta นะครับผม แล้วก็ จีนอส ของเรานะครับ เป็นตัวละคร beta นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่สุดมากครับผม ยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงครับ โอเคไปดูของในกระเป๋านะครับ ของในกระเป๋าก็ไม่ค่อยมีของดองนะครับ ก็มี แต่อัญเชิญเฉพาะนะครับ สิบสี่ ใบ แล้วก็ตั๋วดำ สิบสี่ ใบ แล้วก็ตั๋วแดง เจ็ด ใบครับ ก็พอมีของดองบ้างอะไรแบบนี้ครับ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ไปดูของของทัตสึมากิก่อนนะครับผม เฮ้ยกดผิดครับ ของก็ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว อุปกรณ์ก็เน้นโจมตีความเร็วนะครับ มี เอช พี เปอร์เซ็นต์มาด้วยนะครับผม ด้วงนะครับก็เป็นเซตสูตรนะครับ ก็ปกติก็ใช้เซตสูตรกันอยู่แล้ว แล้วก็ เอช พี ครับ อุปกรณ์ก็ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว จีนอสของเราครับ พระเอกของวันนี้ครับผม ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว อุปกรณ์ก็นี่ครับผม เน้นความเร็วนะครับ แล้วก็ เอช พี เกโลเกโลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ความเร็ว เอช พี ดาร์กชายก็เป็น เอช พี นะครับ ไอเทมเฉพาะ หนึ่ง ดาว ตาเฉพาะ หนึ่ง ดาว ก็ลืมดูของเกโลเกโล ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว นั่นฟ้าก็เอามา buff เฉยๆนะครับผม ก็ใส่เซตนี้นะครับ ไปดูของตัวอื่นก็ประมาณนี้ครับ จี้หวาน สาม ดาว บอลทองก็ สาม ดาวนะครับ ถือว่าอัพไว้เยอะอยู่ครับ สายตีบอสอะไรก็ได้อยู่นะครับ มีตัวตีบอสอยู่ โอเค ต่อไปก็ไปดวลกับเพื่อนกันเลยนะครับ เอ้ย ลืมบอกเพชรนะครับ เพชรก็ ห้าพันหนึ่งร้อย ก็ถือว่าไปใช้เล่นๆกันได้นะครับผม โอเค คนนี้พลัง สี่ล้านสอง เราก็ สี่ล้านสองนะครับ ลองไปสู้ดู แฟลชประกายแสงเขาเปิดมาก่อนครับ ตีสามตัวหน้าเรา ก็เลือดเราไม่ค่อยลดนะครับ ซอมบี้แมนมาครับ อันติ อืม ก็ไม่เท่าไหร่ครับผม เกโลเกโลเราอันติไปครับ ตูม หายไปเยอะอยู่ครับ แต่ก็ คอของซอมบี้แมนก็ทำให้เด้งเลือดมาครับ นั่นฟ้าเราหลับแล้วนะครับผม ทัตสึมากิอันติไปครับ พลังจิตทะลวง หืม เขาก็หายไปเกือบครึ่งหลอดนะครับ เอ้ยเลยครึ่งหลอด จีนอนอันติไปครับ ระเบิดปืนจากกล ตูม เฮ้ย หายหมดเลยครับผม ห้าตัวเมื่อกี้ damage จีนอนทำไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนด้วงก็สะท้อนไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เยอะอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเพราะทัตสึมากิทำให้กระดูกหัก แล้วก็จีนอสก็ทำให้ตีแรงครับ และจีนอสก็ไม่ได้ลดไปด้วย เดี๋ยวขอลองดูใหม่นะครับ พลังเขาก็สี่ล้านสองเท่าเราเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับผม โอเค แฟลชประกายแสงเปิดมาก่อนครับ อืม ก็เหมือนรอบที่แล้วนะครับผม เกโลเกโลเราอันติไปครับ นั่นฝาไทยเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ทัตสึมากิพลังจิตทะลวงอีกครับผม โอเค หายไปนะครับ เหลือห้าตัว จีนอนอันติครับ ระเบิดปืนจักรกล ตูม อืม ถือว่าแรงมากเลยนะครับผม จีนอสของเรา โอเค ไหนๆก็เป็น top serv ต้องไปดวลใน arena ครับ ลองดวลกับอันดับสิบสามดูครับผม ส่วนหนึ่ง หนึ่งถึงหกนี่ผมลองดวลแล้วครับ ก็ สู้ได้เกือบชนะครับ อันดับหก อันดับห้า แต่ก็แพ้เหมือนเดิมครับผม ขอกดคูณสามนะครับ ฮุมบุเขาอันติมาครับผม เกโลเกโลเขาอันติมา เราช้ากว่าเขานะครับ สองตัวแล้ว เกโลเกโลเราอันติไปบ้างครับ เดี๋ยวเลือดเขาก็เด้งครับ ทัตสึมากิอันติไปครับ ผมอยากดูจีนอนอันติแล้วครับผมตอนนี้ จีนอนอันติไปครับ ระเบิดปืนจักรกล ตูม หืม หายไปเยอะอยู่ครับ เลือดของเขา ลดไปมากกว่าขึ้นหลอดนะครับผมเมื่อกี้ เขาเหลือแค่สองตัวนะครับผม คือไม่ได้ดูเลยจีนอสตีแรงมากๆเลยครับ อันตีทีเดียวนี่หายเลยครับผม ทีมเขาอะเกือบหายไปหมดเลย นั่นฟ้าเราตายแล้วครับผม คิวบิกทลาย สวนเข้าไปครับ ทัดเราอันตีไปครับ จีนอนอันตีครับ ทีมนู้นจะหายหมดไหมครับ ตูมไปครับผม เหลือเลือดนิดเดียวครับ ด้วงเราตีต่อครับ ดาร์กชายเราตีอัดไปครับ ก็อีกนิดเดียวครับผม อันตีมาด้วงจะสะท้อนตายเลยหรือเปล่า เกโลเกโลของเขา ไม่ตายครับ เจอเกโลเกโลของเราอันตีไปครับ โอ้ชนะไปแล้วครับ ก็ อันดับเจ็ดกับสิบสามก็พลังห่างกันเยอะอยู่นะครับผม เลือดเราก็โอเค เลยครึ่งหลอดนะครับ ก็น่าจะยืน top สิบยาวๆครับผม ไอ ดี นี้นะครับ ขายที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เป็น top สิบด้วยนะครับผม พลังสี่ล้าน มีจีนอสตัวละครตัวดำตัวใหม่ด้วยครับ ขายที่ เก้าร้อย บาทครับ ใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เก้าร้อย บาทถือว่าคุ้มมากครับผม ครับ ขอบคุณครับ